สวัสดีเจ้า ปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมือง ช่องเกี่ยวกับก๋านปลูกผักสวนครัว ไม้ดอกไม้ประดับในพื้นที่น้อย และไอเดียศิลปะก๋านตกแต่งบ้านและสวน สำหรับวันนี้ปุ้ยก็มีวิธีก๋านบำรุงต้นไม้แบบง่ายๆ นะเจ้า ตี้จะจ้วยเยียะหื้อต้นไม้ของเฮาแตกรากใหม่ แตกใบใหม่ แตกยอดใหม่มาบอกกั๋นนะเจ้า สิ่งตี้จะนำมาบำรุงต้นไม้ทำหื้อแตกยอดใหม่ แตกรากใหม่ แตกใบใหม่ตี้ปุ้ยใจ๊อยู่นะเจ้า เป๋นสิ่งตี้ทุกบ้านก็ต้องมีนะเจ้า หาได้ง่ายๆ เลย นั่นก็คือน้ำซาวข้าวเลยเจ้า นี่สามารถใจ๊ได้ทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวจ้าวเลยนะเจ้า อันนี้ของปุ้ยเป๋นข้าวเหนียว เพราะว่าปุ้ยนึ่งข้าวต๋อนเจ๊า ปุ้ยก็จะเทเก็บใส่กะละมังนี่ไว้เนาะ เพราะว่าในน้ำซาวข้าวนี่นะเจ้า จะมีไนโตรเจนสูง จะจ้วยในเรื่องของก๋านแตกรากใหม่ แตกยอดใหม่ แตกใบใหม่หื้อต้นไม้ของเฮาเนาะ สามารถตี้จะนำไปหดผัก หดต้นไม้ หดไม้ดอกไม้ประดับได้ทุกชนิดเลยนะเจ้า สามารถตี้จะตักหดแบบนี้นะเจ้า ไปหดต๋ามโคนต้นไม้ได้เลย หรือว่าจะนำมาใส่ฟอกกี้แบบนี้นะเจ้า ฉีดพ่นทางใบก็ได้เช่นกั๋นเนาะ สูตรนี้นะเจ้า เป๋นสูตรง่ายๆ และสามารถใจ๊ได้บ่อยครั้งต๋ามตี้ต้องก๋านเลยเจ้า สูตรก๋านบำรุงต้นไม้ด้วยน้ำซาวข้าวนะเจ้า เป๋นสูตรตี้ปลอดภัย หาได้ง่ายจากของตี้มีอยู่ในบ้านนะ เฮาบ่ต้องไปซื้อไปหา ปุ้ยบอกได้เลยว่าสูตรนี้เป๋นสูตรตี้ใจ๊ได้ดี แล้วก็ใจ๊ได้จริงๆ นะเจ้า ซึ่งปุ้ยก็ใจ๊อยู่เนาะ เฮาสามารถใจ๊ได้ทั้งพืชผักแล้วก็ต้นไม้ได้ทุกประเภทเลยนะเจ้า โดยเฉพาะต้นเดฟนะเจ้า เขาจะแตกยอดใหม่แตกใบใหม่นักขนาดเลยนะเจ้า และนี่ก็เป๋นสูตรนึ่ง สูตรง่ายๆ ตี้ปุ้ยใจ๊แล้วใจ๊ดี จึงนำมาบอกต่อนะเจ้า ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามปุ้ยตี้ช่องเล่าสู่อู้กำเมืองทางเฟซบุ๊กแล้วก็ยูทูบตวย แล้วมาปะกับปุ้ยแหมใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีเจ้า บ่ดีลืมกดติดตามตวยนะเจ้า